กฎของจามาโตะกลางปี จามาโตะที่ยืนหยัดได้เป็นคนสุดท้าย จะได้กลายเป็นเทพจามะ และได้โลกในอุดมคติของตนเองมา กฎของเดเซลรอยัลเป้าหมายของเกมนี้ก็คือ การเอาชนะคาเมเดอร์ทุกคน ก็จบตอนกันแบบคาดไม่ถึงเลยนะครับ ว่าจะให้ทั้งพระเอกและพระรองหายกันไปแบบนี้ และยังให้ผู้ชนะของเกมจามาโตะกลางปี ก็คือมิจินากะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าออกมาแบบนี้คือถูกใจผมเลย นอกจากจะดูหักมุมแล้วก็ไปเพิ่มมิติให้กับเนื้อเรื่องกันด้วย ว่ามีคนอื่นชนะเกมบ้าง ไม่ใช่มีแต่พระเอกที่ชนะกันรัวๆ แต่ผมเองก็นึกว่าจะให้เควะเป็นคนทำได้ก่อนกันซะอีก ตอนหน้าก็จะกลายเป็นโลกของบัฟฟา เราก็จะได้เห็นเขาในรูปโฉมใหม่ แต่ใช้ buckle เก่า ในชื่อว่าคาเมเดอร์บัฟฟาฟีเวอร์ซอมบี้มูโซก็ต้องบอกกันก่อนว่า นี่ยังไม่ใช่ชื่ออย่างเป็นทางการสำหรับ buckle ที่ใช้ก็ยังคงใช้ซอมบี้คู่กับฟีเวอร์ Slotless Buckle มีผ้าคลุมและเขาสีทองเพิ่มขึ้นมา ส่วนคอ ID ก็ไม่ได้แตกกันแล้ว ถ้าดูจากภาพตัวอย่างตอนต่อไป เราก็จะเห็นว่ามือของมิจินากะไม่ได้มีเถาวัลย์เกาะอยู่แล้วด้วย ก็แปลว่าเขาน่าจะกลับมาเป็นคนปกติ อันนี้ผมว่าก็น่าจะอ้างอิงกับเนื้อเรื่องที่บอกว่าเมื่อขึ้นเกมใหม่ ความเสียหายหรืออาการบาดเจ็บก็จะถูก reset ก็เลยทำให้เขาได้กลับไปเป็นคนปกตินะครับ แต่ที่ผมเสียดายก็คือ ผมเพิ่งจะได้คอ ID แบบแตกร้าวของบัฟฟากับจามาโตะ buckle มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์หน้าจะเลิกใช้แล้วซะงั้น แต่ที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าใช้กันยาวแล้วล่ะ ในช่วงต้นของตอนเอสได้ถามถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องมาต่อสู้กันด้วย มิจินากะก็ได้ตอบว่าถ้านายไม่สู้ นายก็จะไม่มีชีวิตรอด ประโยคนี้จริงๆแล้ว จะเขียนแบบเดียวกับคำว่า หากไม่สู้ชีวิตก็จะหาไม่ แบบเดียวกับ catchphrase ของคาเมเดอร์ริวคีนั่นเอง ก็เป็น Easter egg เล็กๆก็ว่าได้นะครับอีกเรื่องที่น่าสนใจของบัฟฟ้าก็คือ ทางเว็บ Official ก็ได้บอกกันว่า คนดูอย่างเราๆ ก็คงคิดว่าบัฟฟ้าไม่ใช่คู่มือของกิสกันใช่ไหม แต่ถ้าสังเกตกันดีๆ จนถึงตอนนี้ ฉากที่เอสโดนโจมตีจนต้องคืนร่าง มีแค่ 3 ครั้งเท่านั้น และก็เป็นการโดนโจมตีจากบัฟฟ้าทั้งหมด ครั้งแรกก็คือ ตอนที่ 23 ต่อสู้กันที่จามะการ์เด้นครั้งที่ 2 ตอนที่ 26 เจอการ combo คู่กันกับไนท์จามาโตะหรือโทรุ และครั้งที่ 3 ในตอนนี้ก็เป็นแผนของเอสที่จะทำให้บัฟฟาชะล่าใจ จะได้แย่งชิงวิชั่นไดรเวอร์มาได้ เรียกว่าผมก็ไม่เคยสังเกตกันมาก่อนเลยนะครับ ฉากการต่อสู้ระหว่างกิสกับบัฟฟาก็เรียกว่าดุเดือดกันเลย เป็นการปะทะกันของร่างหลักของทั้งคู่ จริงๆผมก็แปลกใจว่าทำไม บัฟฟาถึงไม่ใช้จามาโตะบัคเคิลด้วย แต่ก็เข้าใจกันได้ว่าต้องการจะให้เสียงแปลงร่าง ดูมีความสอดคล้องกันกับกีสด้วย ซึ่งการต่อสู้นี้ก็เรียกว่าด้วยลักษณะนิสัยที่ต่างกันทำให้รูปแบบการต่อสู้ของทั้งคู่ดูเป็นคนละสไตล์กันไปเลย ในส่วนพระเอกของเราเอสผมว่าตอนนี้เราก็ได้เห็นอารมณ์ต่างๆของเอสมากขึ้นนะครับ จากปกติจะเน้นๆหล่อเท่กันอย่างเดียว ฉากที่เอสได้พบกับแม่ของเขาอีกครั้ง หลังจากการตามหามากว่า 2,000 ปี และเบื้องหลังการกำเนิดของเอสที่แม้ว่าเขาจะได้พบเจอกับความโชคร้ายมามากมาย แต่สุดท้ายคนที่ยืนอยู่บนความโชคร้ายของทุกคนก็คือตัวเขาเอง ก็เรียกว่าทำให้เราได้เห็นด้านที่อ่อนไหวของเอสและก็ยังคงย้ำกับเราอีกว่าเอสก็คือมนุษย์คนหนึ่งนี่แหละ และการที่เขาได้ยินเสียงกรีดร้องจากเทพีทำให้เอสได้รู้ว่าการช่วงชิงความสุขจากคนอื่น ไม่ได้เป็นสิ่งที่แม่ของเขาต้องการ จึงทำให้เอสโกรธเหล่าทีมงานของเดเซอร์กลางปีกันแบบสุดๆ ในส่วนของเดเซอร์กลางปีเอง ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือ จีนได้ทำการสืบค้นมาว่า รูปแบบของเดเซอร์กลางปี ที่เป็นการสะสมความปรารถนาจำนวนมาก เพื่อเติมเต็มความปรารถนาให้กับผู้ชนะ เพิ่งจะมีมาหลังจากที่มิซึเมะได้ออกจากการเป็น Game Navigator และกลายเป็นเทพีแห่งการสรรสร้าง ก่อนหน้านี้รางวัลของเดเซอร์กลางปีก็เป็นแค่เหรียญทองเท่านั้น มันคือการต่อสู้เพื่อเกียรติยศ และก็ไม่ได้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ซึ่งเหรียญทองนั้นก็คืออันเดียวกับที่เอสมีอยู่ด้วย หลังจากที่ทางทีมงานได้พลังของแม่เอสมา ก็ปรับเปลี่ยนจามาโตะให้ดุร้ายขึ้น และมีการใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อดึงดูดให้มีผู้ชมกันมากขึ้น ในส่วนของจีนตอนนี้ก็กลับมาทำหน้าที่สนับสนุนกีสกันต่อ ตอนหน้าในโลกที่ไม่มีทั้งกีส ไทคูน และนิรามุ จีน จะตามหาพวกเขาเจอกันหรือไม่สำหรับพระรองอย่างเควะ ที่ผมแอบหวังลึกๆว่าช่วงตอนจบของตอนนี้เขาจะกลับมาแบบเซอร์ไพรส์สรุปก็ไม่มาซะงั้น เหมือนว่าตอนหน้าเองก็อาจจะยังไม่ได้กลับมากันด้วย กลายเป็นว่าเป็นพระรองที่หายหน้ากันไปบ่อยเหมือนกันนะครับ แถมคราวนี้หายไปพร้อมกับพระเอกด้วยอีก แต่ยังไงก็ได้กลับมากันแน่ๆละ แต่ตอนไหนเท่านั้นเอง ในองค์ตอนนี้ก็ยังคงไม่มีบท แต่เดี๋ยวตอนหน้าก็จะได้กลับกันมาแล้ว ตอนนี้ผมก็แอบขัดใจโคเซ ที่ดูจะเห็นเนองเป็นเครื่องมือล้วนๆเลย ผมก็เลยคิดว่าแล้วปมของเนองจะแก้กันแบบไหนดี คนแม่ผมว่าไม่น่ายากแล้ว แต่พ่อนี่สิจะทำยังไง ทางด้านนิรามุที่หลายๆคนก็มารอดูกันว่า คราวนี้เขาจะกินอะไรโชว์กันอีกสำหรับตอนนี้ก็คือเอสคาโกหรือหอยทากอบเนย ก็เป็นอาหารฝรั่งเศสที่ผมพอไปค้นรูปดูแล้ว ก็ไม่กล้ากินนะครับ ดูแปลกเกินไปหน่อย และเราก็ได้เห็นเขาแปลงร่างเป็น KAMEN RIDER GEATS กันอีกรอบ ซึ่งก็ไม่ผิดหวังยังคงเทพกันเหมือนเดิม Boost Form Mark II และ Laser Boost Form ก็ทำอะไรแทบไม่ได้กันเลย เรียกว่าถ้าไม่เจอแผนของเปโรบะ ก็คงจะจัดการเกเซอร์กันได้ยากสุดๆสำหรับดังเคิลออสเทียจามาโตะ หรืออาคิเมเดลตอนนี้ก็เริ่มแสดงท่าทางว่าจะมีการทรยศเบโรบะกันเกิดขึ้นแล้วจามาโตะจะเป็นบอสใหญ่กันไหมผมก็ยังไม่แน่ใจแต่คิดว่าคนที่จะต้องมาเจอกับร่างสุดยอดของกีสหรือบูสมาร์กไนก็น่าจะเป็นจามาโตะนะครับและคนที่โผล่มาตอนสุดท้ายกับซูเอลที่ก็ไม่ได้มาแต่ตัวแต่มาพร้อมกับกล่องคอ ID ก็มีกีสไทคูนนาโกบัฟฟานาจิสเปโร่พังแจ็คและไรเดอร์คนใหม่อีกหนึ่งชิ้นได้เห็นคอ ID กันแบบนี้ก็น่าจะยืนยันการกลับมาของพังแจ็คกันแล้วล่ะและเกมที่เดิมพันด้วยโชคชะตาของโลกนี้คืออะไรก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับในตอนนี้ก็ไม่มีบัคเคิลชิ้นใหม่ในตอนต่อไปยินดีต้อนรับสู่โลกของบัฟฟา บัฟฟาที่กลายเป็นเทพจามะและโลกได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แต่เอสและเควะก็ยังคงหายตัวไปเนองที่ความทรงจำได้ถูกเขียนใหม่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในฐานะลูกสาวของครอบครัวคุรามะขณะเดียวกันจิรามิที่มีแผนจะเริ่มเดไซเออร์กลางปีรอบใหม่ได้เรียกคาเมเดอร์คนใหม่มาเพื่อแย่งชิงวิชั่นไดรเวอร์แต่ทว่ามิจินากะรับรู้การเคลื่อนไหวนั้นและใช้งานพลังที่จะบดขยี้คาเมเดอร์ทุกคนเอาล่ะมาเริ่มการล่าคาเมเดอร์ได้ไรเดอร์ถูกจัดการไปทีละคนทีละคนหลังจากการโจมตีดุจดังปีศาจของบัฟฟาและเขาก็เริ่มที่จะแยกเขี้ยวเข้าหาผู้คนในอนาคตเพื่อมุ่งหน้าสร้างโลกที่ไม่มีเดเซอร์กลางปีทีมบริหารของเดเซอร์กลางปีกำลังถูกไล่ต้อนบัฟฟาจะทำภารกิจของเขาได้สำเร็จอย่างนั้นหรือในตอนความปรารถนาหนึ่งบัฟฟาไร้พ่ายไฮไลท์ของตอนหน้านอกจากร่างฟอร์มใหม่ของคาเมเดอร์บัฟฟาแล้วเราก็ยังจะได้เห็น2บอดี้การ์ดของเนองแปลงร่างกันอีกครั้งด้วยส่วนตัวผมก็ไม่อยากให้2คนนี้รีบหายกันไปเร็วเลยเพราะอยากเห็นทีมบ้านคุรามะแปลงร่างกันแบบครบทีมน่าจะเท่กันน่าดูและในอาทิตย์นี้ก็จะมีข่าวสารประจำเดือนกันมาแล้วนะครับก็มารอดูกันว่าที่มีข่าวลือว่าจะมีร่างใหม่ของบัฟฟาไทคูนและนาโกจะมากันจริงหรือเปล่าส่วนทางด้านพระเอกของเราก็มีข่าวหลุดมาว่าอาวุธของร่างบูสมาร์กไนจะมีความคล้ายกับดาบปืนหรือกันเบลดของสควอลจาก Final Fantasy ภาค 8 และกำหนดการวางขายของไอเทมชิ้นนี้ก็คือ 30 มิถุนายนแต่จะใช่กันไหมผมว่าปลายเดือนหน้าเราก็จะได้รู้กันแน่และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GEATS ในตอนที่ 32 นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่างฟอร์มใหม่ของคาเมเดอร์บัฟฟาจะโหดกันขนาดไหนและพระเอกกับพระรองของเราจะกลับมากันได้ยังไงก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ